ครับผมคุณแม่มี เล่าให้ฟังสักนิดนึงไหมถึงไลฟ์สไตล์หรือว่าแบบ โดยปกติแล้วอยู่ดีๆลุกขึ้นมาแบบทำอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้คุณแม่มีมุมไหนอยากแชร์ถึงความสดชื่นที่เรารักษาไว้ได้อย่างต่อเนื่องไหม
จริงๆ ตั้งแต่สาวนะคะ แม่เป็นคนชอบแต่งตัว ชอบตื่นมาก็ ดูแลตัวเองอะค่ะ ตั้งแต่สาวๆ แล้วก็ดูแลมาเรื่อยๆ จนติดเป็นนิสัย
ครับ
ก็จะต้องใช้ เครื่องประทินโฉม
อื
นิดหนึ่งใช่ไหมเราเป็นผู้หญิง
ม
เราต้องสวยตลอดเวลา ก็ทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ออกกำลังกายทานอาหารให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ดูแลผิวพรรณ
อืมเรียกว่าเป็นคนดูแลตัวเอง
มาก
มากๆมากใช้คำนี้เลยมาก
มาก <laughs>
เมาท์แม่หน่อย เมาท์แม่หน่อยเป็นไงบ้างที่เห็นคุณแม่เราตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
นี่คือ วันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมมากครับ
ครับ
ปกติผมบรรยากาศนี้คือผมต้องร้องเพลงแล้ว หรือไม่ก็ต้องเล่นเปียโนแล้ว
<laughs> ถูก
วันนี้ผมเป็นนักแสดงประกอบครับวันนี้ผมมาคุณแม่
ใช่
คุณแม่ก็คือเมนเขาคือเขา
นี่ นี่คือนี่คือเมนนะฮะ
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมเดี๋ยวนี้ใครเจอหน้าผมไม่มีใครทักอย่างผมแล้วทุกคนชอบแม่มากเลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าคุณแม่มาไหมอะไรครับก็เลย รู้สึกเดี๋ยวนี้เขาเป็น คุณแม่ดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ผมดีใจเพราะว่าทุกวันนี้เขาคุณแม่ก็กลายเป็นตัวแทนของคนเจนนี้ที่ฉันยังดูแลตัวเองอยู่อะทุกเช้านี่คือ8
จริง
โมงเช้าลงมาแบบหน้าพร้อม
อืมโอ้จริงเหรอเช้าขนาดนั้นคุณแม่เล่ากิจวัตรหน่อยได้ไหมฮะคุณแม่
จริงๆนะครับ จริง
busy ระดับไหนฮะในวัยนี้บางคนเขาหาอะไรทำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำอะไรดีแต่ดูคุณแม่เป็นคนที่มี สารพัดกิจกรรมเยอะมากในแต่ละวันซึ่งผมว่ามันทำให้มีชีวิตชีวาแล้วมันเป็นพลังของชีวิตขึ้นมา
ค่ะ ถ้า รุ่นนี้นะคะ รุ่นสูงวัย เราจะไม่พูดว่าเราแก่ เพราะมันจะไม่สุภาพ
โอเค ตายละ
มันไม่สุภาพนะ
เป็นคำสุภาพที่ล้อมกรอบผมเอาไว้เลยว่าอย่าพูดนะ
อย่าพูดว่าเราแก่ใช่เรา60แม่67นะคะ
ฉันจะถูกด่าว่าหยาบทันทีโอเคได้ ครับ
แต่ เราก็ ยังไงเราก็ไม่อยากจะสูงวัยเนาะ เราก็อยากจะดูแลลูกหลานต่อไปอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ตื่นมาเราก็ทานอาหารให้มีประโยชน์ อะไรที่ดีเราก็ ซื้อ
ครับวันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องใหม่ของผมมากครับเพราะว่าปกติผมก็ต้องแบบมาร้องเพลงมาอะไรเงี้ยวันนี้มาเป็น
อา ค่ะ
supporting cast ครับ มา support คุณแม่ว่าคนนี้คุณแม่พาคุณแม่มาออกงานของ
อา
DneeDeluxe ครับซึ่งวันนี้ก็เปิดปกติแล้วเราชินกับ Dnee ที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กใช่ไหมครับตอนนี้เขามีเป็น household product แล้วสำหรับเราเรียกว่าเป็นรุ่นผู้ใหญ่คุณแม่พูดมีอะไรบ้างครับที่คุณแม่ใช้บ้าง
แม่ใช้แรกๆเลย แม่ใช้ดีนี่ Newborn
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าแม่รู้สึกว่าเรากลับไปใช้ของเด็กเนี่ย มันจะดูอ่อนโยนกับผิวเรา และผิวเราจะไม่แพ้ง่ายค่ะ
ค่ะ พอสัมผัสหรือว่าการที่ได้ลองทดลองใช้แล้วมันถูกใจกับกลุ่มลูกเราอะไรยังไงบ้างไหมคะสำหรับตัว
พอใช้แล้วเรารู้สึกว่าผิวเรา มันรู้สึกนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่แพ้ แม่ก็เลย เขาก็ดีเนาะ มันก็กลับไปสู่แบบใช้ของเด็กดีกว่า ก็ยังนึกว่า เอ๊ะ ถ้าเขาทำของผู้ใหญ่ก็น่าจะดีนะ แต่ยังไม่เห็นไงคะ เพิ่งจะเห็น อ้าว ทำของผู้ใหญ่ด้วย เอ้ย ดีสิ เราก็จะได้มีสำหรับผิวเราที่ไม่แพ้ง่ายใช่ไหมคะ เพราะเราเริ่มมีอายุเนี่ย ผิวแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมคะกับการที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงจากอาจจะเป็น Dnee ของเด็กแต่การเป็นผู้ใหญ่การเปลี่ยนรู้สึกเซอร์ไพรส์ยังไง
โอ้เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ เพราะว่า เราดีใจนะที่มีผลิตภัณฑ์แบบนี้มี product แบบนี้ออกมาให้สำหรับ วัยอย่างเรา
อืม
เพราะว่าวัยผู้สูงอายุเนี่ย ที่บอกมันจะ ด้วยวัย
อืม
แล้วก็ด้วยอากาศ แล้วก็เราอยู่ห้องแอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ออกไปนู่นนี่นั่นกลับมาบางทีมันผิวมันก็เสื่อมไปตามอายุ
วันนี้ผิวยังเด้งนะครับ
อา
เราก็ต้องบำรุงบำเรอเขานิด
ไม่มี วันนี้เขามาคุยกัน
<laughs> อ
นึง
ด้วยว่าวันนี้เขาแบบเขาต้องแบบดูว่าเวลาคนสูงอายุแล้วจะมีกลิ่นใช่ไหมครับ
า อา
ผม รับรองไม่มีกลิ่นแน่นอนเนี่ย
เรากลัวมากเลยมีกลิ่นเนี่ยเพราะเราต้องแบบโปะโปะ
ไม่มี ไม่มีแน่นอน
น่าดู
เออ
ซึ่งผมสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าก้าวนี้ของ Dnee ครับที่เป็น DneeDeluxe ก้าวที่ ลุกขึ้นมาจากผลิตภัณฑ์เด็กอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มันดูแลผู้ใหญ่ด้วย ผมว่าเป็นก้าวที่แบบผมรู้สึกว่ามันทันสมัยแล้วมันถูกต้องมาก เพราะเรากำลังจะเข้าสู่ในยุคนี้กันจริง ๆ ที่เราเป็นยุคที่เราสามารถดูแลได้ทั้งบ้าน และเมื่อจาก Dnee ที่เราเข้าใจว่าเมื่อก่อนเป็นผลิตภัณฑ์เด็กตอนเนี้ย Dnee จะเป็น household product แล้วนะ all generation อยู่ที่บ้านเนี่ยทุกๆวัยทุกๆ gen สามารถอยู่กับ Dnee ได้ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมครับ
เรียกว่ามันต้องเตรียมไว้ที่บ้านสำหรับให้คุณแม่เซตใหญ่เลยไหมคะ
คุณแม่เขา
ดูแล
ซื้อมาเยอะครับเขาซื้อมาเตรียมไว้
ซื้อมาเตรียมไว้แล้วค่ะ
เตรียมไว้อะไรครับ
จริงๆเนี่ยแม่ซื้อ Dnee Newborn เนี่ย
ค่ะ อืม
มาเตรียมไว้รอ
รออะไรครับ
ให้เขามีลูก
อา
ลูกเขาก็ไม่มาทีแม่ก็เอามาใช้ก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงอีกหน่อยจะได้รู้ว่าอันเนี้ยดีให้ลูกใช้ไปลูกเขาไม่มาเราก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเราซื้อใหม่ได้
ค่ะ
แต่ปรากฏกลายเป็นดี เพราะว่า
อืม
ของผู้ยิ่งผู้ใหญ่ใช้อะไรที่อ่อนโยนอย่างเนี้ยผมว่าดีต่อเขาด้วยแล้วเขาไม่แพ้ง่ายครับเขาเป็นผู้ใหญ่
ค่ะยังไงพี่โต๋ให้ช่วยฝากหน่อยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของทาง Dnee ค่ะ
แม่ฝากเลยนะครับ
ดีนี่ดีลักซ์ค่ะ
ดีนี่ดีลักนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แม่ว่ามันดีสำหรับวัยอย่างเรานะคะวัยเจนเราเนี่ยมันต้องหาอะไรที่อ่อนโยนหาอะไรที่เราไม่แพ้แล้วก็ ต้องบำรุงบำเรอเขาเยอะอะเพราะว่าช่วงนี้มันต้องบำรุงอะเนาะไม่บำรุงนี่ไปเลยนะคะไม่กลับ ก็ต้องนิดนึงใช้ของที่ดีโค้งสุดท้ายแล้วค่ะโปะไปเลยอย่าไปหวง
โค้งโค้งแล้วนะ ผมก็ ผมรู้สึกว่าผมดีใจเวลาผมเห็น รุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่ารุ่นพี่ๆผู้ใหญ่นะครับดูแลตัวเองผมรู้สึกว่า เขายัง active เขายังแบบเต็มที่กับชีวิตยังแบบยังแต่งหน้ายังออกไปเที่ยวยังออกไปใช้ชีวิตอยู่เราในฐานะลูกเราดีใจ ก็เลยอยากฝากให้แบบพี่ๆดูแลตัวเองครับแล้วอยากฝากให้ลูกๆด้วยดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ใหญ่ดูแลเรามาครึ่งชีวิตแล้วต่อพอเราดูแลตัวเองได้แล้วเราควรกลับไปดูแลเขาให้เขามีชีวิตที่แบบสนุกสนานและมีชีวิตที่สนุก ไม่อยู่ที่อายุแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีคำว่าเกษียณตอนนี้เกษียณก็สามารถสนุกได้ครับ
โอเคค่ะ
ถาม
ได้เลยครับ
คอนเสิร์ตหน่อยอัปเดตคอนเสิร์ตหน่อยฮะพี่โตเป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับ ครับ ก็วันเสาร์หน้าครับคอนเสิร์ต
อืม
วันเสาร์หน้าวันที่ 23 มีนาคมนะครับเราจะมีคอนเสิร์ต
เออ
Piano and Asset Wise Present Piano and I The Magic Seven ครับ
ฮะ
มี 2 รอบมีรอบบ่าย 2 กับรอบทุ่มครึ่งครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกันไปแล้วครึ่งทางแล้วครับ
อืม เออ
ก็สนุกสนานมากๆครับก็ยังไม่อยากให้พลาดกัน
อืมหลังจากเปิดตัวแขกรับเชิญโอ้ทุกคนว้าวมากเป็นไงบ้างพี่แต่ละคน
ครับ คืออย่างแรกต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตาม Piano and I มาโดยตลอดนะครับปีนี้เราเข้าไปสู่ปีที่ 2 กันแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ติดตามคอนเสิร์ต Piano and I ปีที่แล้วด้วยที่เราเล่นกันเต็มโซเอาทั้ง
อืม
2 รอบเลยนะครับจนมาถึงปีนี้ที่เราเล่นเป็น
อืม
Magic 7 ก็จะเป็น
ฮะ
guest ที่จะเป็นรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับก็ขอบคุณที่ตอบรับอย่างดีนะครับ
เออ
อยากให้ไปดูคอนเสิร์ตนี้กันครับเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นวัยรุ่นหน่อย เดี๋ยวเราแต่ บอกไว้ก่อนว่าในปีนี้จะไม่ได้มีแค่ คอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตเดียวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะขยับรุ่นขึ้นไปเรื่อยๆ
ฮะก็คือ
ตอนเราเริ่มที่เด็กก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่าฮะ
เราก็จะรุ่นเราครับรุ่นผมละแล้วจนถึงรุ่นพี่ๆครับเดี๋ยวเราจะเจอกันแน่นอนใน quarter 3 quarter 4ครับแต่ 23 มีนานี้อยากให้มาดูก่อนเพราะว่าเด็กๆทุกคนศิลปินรุ่นใหม่ผมรู้สึกว่าทุกคนเก่งและมีสไตล์ของตัวเอง
อืม
แต่โชว์ของเขากับเปียโน ผมคิดว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยดูผมอยากให้มาดูกันมันจะเป็น part ที่คุณไม่สามารถหาดูได้ที่ไหน
ครับอย่างตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับทั้งหมด
โอ้สำหรับผมนะครับใน part ผมนะผมรู้สึก 90% แล้วนะครับ guest ทุกคนเนี่ยได้ไกด์หมดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาซ้อมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างผมรู้สึกว่าคุณจะเซอร์ไพรส์กับหลายๆคนแน่นอนหลายๆคนเขาจะมีมุมร้องเพลงมุมความสามารถของเขาที่คุณแบบคุณไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
อืม ฮะ
ผมรับรองว่าทุกคนแบบทุกคนมีสไตล์ของตัวเองแล้วรับรองว่าเจ๋งทุกคนครับ
อย่างความพิเศษล่ะแบบว่าจะมีอะไรแบบให้แฟนๆได้ตื่นตาตื่นใจบ้างไหมครับพี่โต
คอนเสิร์ตนี้เหรอครับผมว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ย นอกจาก guest 7 คนแล้วเนี่ยผมว่าแต่ละคนจะมีสไตล์ของตัวเองนะ
เออ
ในมุมของผมเองเนี่ยผมว่าธีมครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ต Magic 7 ครับ
อ่าฮะ
ก็เราสั่งทำเปียโนใหม่เพื่อคอนเสิร์ตนี้ครับครับผ้ม
โอ อืม
ก็จะเป็นเปียโนน่าจะเป็นเปียโนใสทั้งหลังเลยครับ ครับ
ก็คืออยู่ในกลางกลางเวทีเลย
ใช่ครับ
<chuckles>
สั่งทำเปียโนเพื่อคอนเสิร์ตนี้นะครับเพราะมันเป็น magic นะครับก็เลยอยากแบบทำเลยครับทำเลยครับ
อ่า เห็นบอกว่าโปรเจกต์ในปีนี้จะมีคอนเสิร์ตอีกหลายหลายคอนเสิร์ตเลยป่ะ
ใช่ครับก็จะทาง Piano and I เองนะครับตอนนี้เรามีคอนเสิร์ต Magic 7 ซึ่งจะเป็นศิลปินรุ่นเด็กๆรุ่นวัยนี้ครับเดี๋ยว
อืม
quarter 3ครับเราจะได้เจอกันในรุ่น ผมพูดคำว่าถ้ารุ่นเราแล้วเราจะ get กันไหมอะรุ่นเราอะรุ่นเราคือรุ่น
<laughs>
B5 รุ่นเบเกอรี่
อ่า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 
รุ่นเราอะรุ่นเราเราครับพี่ๆที่กล้องยิ้มอยู่แสดงว่าพี่ๆเข้าใจ
<laughs>
รุ่นเราเรานะครับผมว่าเดี๋ยวเดือนสิงหาคมเราได้เจอกันครับแล้วก็จนไปถึงรุ่นพี่ๆรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ
อ่า คุณแม่
Piano and I and the Legends ครับผมเดือน 11 ครับก็คือเราจะแต่ละคอนเสิร์ตก็จะมีธีมจะมีแบบ แบ่งเป็นรุ่นๆครับ
ก็รอให้รอแฟนๆติดตาม
รอครับตอนนี้ก็ติดตาม Piano and I ก่อนครับทุกๆวันเสาร์ตอน 6 โมงเย็นครับ
อืมทำอีกเรื่องฮะความรักเป็นไงบ้างพี่โตความรักตอนนี้เป็นไงบ้าง
ได้เลยครับ อะไรนะครับ ความรักเหรอครับความรัก
เอาเรื่องทายาทเลยดีกว่า
ความรัก
เอ
คุณแม่
ความรัก
อ
หลายคนโฟกัส
ใช้ความรักอะความรักดีอยู่แล้วครับไหนๆคุณแม่อยู่ถามคุณแม่ดีกว่าคุณแม่
เออ
เอออ่ะคุณแม่ตอนนี้อยากอุ้มหลานหรือยังฮะตอนนี้
หลาน
โอ้แม่เหรอ แม่ บอกเขาทุกวันเลยแม่ไม่กดดันนะ
อ๋อไม่กดดันแต่บอกทุก
เออ
เออไม่กดดันเลยแต่แม่รีบเออเพราะว่าแม่รู้สึกแม่โค้งสุดท้ายแล้วนะ
วัน
เออ
เออรีบก็ซื้อเนี่ยซื้อของมารอไม่มาที เขาก็บอกเขาไม่มีเวลาบอกเฮ้ยมันต้องมีเวลา
อืมอืม
มันต้อง featuring กันบ้างหาแต่ไม่มีเวลา
<laughs>
เฮ้ย
ไม่เอา
เดี๋ยวเราสามารถพูดกันได้ขนาดนี้เลย
ได้เลยได้เลย
เราสามารถคุยกันได้ขนาดนี้แล้วอ๋อ
แสดงคุณแม่ก็เร่งอยู่ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
โอเค
แม่ก็ไม่ได้กดดันไง
เออเออ
แม่บอกว่าแม่รีบ
แม่คุณแม่ไม่ได้แม่
ไม่ได้กดดัน
ไม่ได้กดดันแต่แม่พูดออกสื่อเลยแม่ไม่ได้กดดันแม่พูด
ถามทุกวัน
เออเออ
เฉย
แล้วพี่โตเป็นไงบ้างส่วนตัวกับพี่กับไบร์ทอย่างเงี้ยน้องไบร์ทเป็นไง
ๆฮะ อ๋อผมว่าคือช่วงนี้อะเราทำงานกันหนัก
อืม
ฮะทำงาน
มากนะครับทั้งคู่ครับแต่เรามีความสุขมากผมมีความสุขกับช่วงเวลานี้ของชีวิตของผมมากผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรามีครอบครัวแล้วเราก็ทำงานกันอย่างสนุกสนานงานอาจจะหนักแต่สนุกสนานทั้งคู่แล้วเราก็
อ่า อืม
support กันเสมอในทุกๆเรื่องคุยกันตลอดทุกๆวันอยู่โดยพยายามแบบเป็นกำลังใจให้กันตลอดครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราบ้านเราก็ยังมีคุณพ่อมีคุณแม่ที่แบบแข็งแรงที่แบบพร้อมจะไปเที่ยวไหนดีลูกไปกินข้าวที่ไหนกันดีไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ น้องชายก็มีหลานอีกที่บ้านผมรู้สึกว่าผม happy กับช่วง moment นี้ของชีวิตมาก
ได้มีแบบว่าบอกคุณแม่ว่าอ้อนคุณแม่ให้ใจเย็นนิดนึงได้ไหมครับอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
บอกแล้วบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องรีบบอกคุณแม่ไม่ต้องรีบเพราะว่าผมว่ามันก็เป็นมันจังหวะนะเราก็มีไทม์ไลน์อยู่ในใจของ
เออ
อ่าฮะ
ผมเองกับไบร์ทเราก็คุยกันตลอดเราก็มีไทม์ไลน์ของเรา
อ่า
ที่เราวางแผนกันไว้ครับว่าไทม์ไลน์เราจะเป็นยังไงบ้างอะไรก็เดี๋ยวรอฟังอัปเดตเรื่อยๆครับ
ครับ
ในปีนี้ป่ะ
ไทม์ไลน์นี่คือพอจะระบุได้ไหมว่าอีกกี่ปีดีให้คุณแม่ได้ใจชื้นหน่อย
เออวันช่วงไหน
เออ
ฮะ
ไทม์ไลน์แม่ก็มีไทม์ไลน์ของแม่เหมือนกัน
เออทำอะไรของคุณแม่คือ
เฮ้ย นี่
อะไรของแม่
แป๊บนึง
ลุย
แก
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ
เราอะอยู่ฝ่ายเดียวกันเราอะอยู่ทีมเดียวกันคุณแม่ไม่ได้เป็นครอบคุณแม่อยู่ทีมนี้
เอา เออ
เอาเหรอ
ไม่เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นไม่
เอาไทำลายของคุณแม่ก่อนไทำ
ครับ
ไทม์ไลน์
ลายของคุณแม่คืออยากให้มีตอนไหนอะ
เขาว่าปีมังกรด
โอ้
ี
ใช่ปีนี้ปีมังกรดีด้วยค่ะ
ใช่ไหม เขาว่าปีมังกรดีแม่ก็รอปีมังกรนี่แหละ
เอ อ
ครับ
อ่ะพี่โตล่ะทำอะไรของพี่โตล่ะ
อ้าว ก็ เรามีไทม์ไลน์ในใจกันอยู่แล้วครับผมกับไบรท์ครับก็เดี๋ยวทำงานก่อนครับเดี๋ยว
เออ
คือรับรองว่าไม่หนีไปไหนรับรองว่าถ้าเกิดมีเนี่ยคุณจะ
เออ
เราจะรีบบอกครับเราจะรีบแจ้งแน่นอนครับแน่นอน
ครับ อย่างคุณแม่ไม่คิดว่าอัดฉีดหน่อยไหมแบบเอาว่ามีปุ๊บอัดฉีดหน่อยแบบ
โอ้แม่ตุ๋นโสมให้เขากินตลอดเลยอะ ส่งแม่กินทั้งสองคนแล้วไม่รู้กินหรือเปล่า
อ๋อตุนให้ตลอด
โดบตลอดเลยแม่
เออแบบว่ามีโบนัสก้อนหนึ่งแบบว่าวางไว้ไงเอ้ยถ้าพี่โตมีแม่จัดให้หนักเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
โอ้เขามีเยอะไม่ต้องให้เขาหรอกเขามีเยอะ
โอ้
อย่างคุณแม่บอกว่าปีมังกรนี่คือ มีลูกน่าจะไม่ทันแล้วป่ะฮะแล้วถ้าท้อง
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็ยังทันนะ
อ๋อทันเหรอ
ตอนนี้นับไปก็เพิ่งถ้าเริ่มนะก็ออกปลายปีพอดี
ถ้าวันนี้พรุ่งนี้เริ่มอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
นี่
เอาง่ายๆมันก็เป็นความฝันของคุณแม่เนอะที่แบบว่าอยาก
เรา
เออ
จะเห็น
ใช่แหมธรรมดาค่ะ เราก็รีบอยู่ เรากลัวไม่มีแรงเลี้ยงไงคะ
โอ้
เราอะทีมเดียวกัน
ย
อ่ะ
คุณแม่เขากดดันก็อย่าไป
รอ
เออ
ตามเขาสิ ก็ยังขอขอบคุณครับที่แบบเป็นกำลังใจและที่ถามถึงทุกครั้งที่ถามถึงเราขอบคุณมากเวลาผมไปเล่นไหนอ่ะทุกคนก็จะถามถึงไบรท์ถามถึงคุณแม่
ครับ อืม
เวลาไบรท์ไปไหนทุกคนก็จะถามถึงผมว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับทั้งบ้านเราเลยทั้งไบรท์ทั้งผมทั้งคุณแม่ครับแล้วก็
ครับ
ทุกครั้งที่ถามถึงหลานเนี่ยเรารู้สึกดีนะคือมันพูดกันขำๆพูดอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกดีเพราะรู้สึกว่าทุกคนแบบติดตามชีวิตของเราว่าทุกคนลุ้นทุกคนอยากเห็น
อืม
ฮะ
ทุกคนอยากเห็นหลานอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่ติดตามก็ตอนนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ผมก่อนนะครับแล้วผมก็จะมี เปียโนไอของผมที่ดูแลอยู่
อืม
เออ
คุณแม่ก็จะมีรายการของคุณแม่นะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับไบรท์ด้วยกับเรื่องเล่าเช้านี้กับงานของเราก่อนนะครับรับรองว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับเราบอกแน่ๆเราบอกแน่ๆเราไม่รีบเราจะรีบบอกเลยครับ
แต่อย่างพี่โต